ครับ
แล้วก็มาคุมมือเรา
ใช่ถ้าบางทีเส้นใหญ่เกินไปแล้วก็หลีดให้ช้าลงหน่อยแค่นั้นเอง
ดีครับเพื่อนเปิดคลิปกันหน้าหมู่บ้านเสนานิเวศโครงการ2นะตรงนี้จะมีร้านกาแฟเพื่อสมาชิกนะ เก๋ๆอยู่ ข้างๆต้นไม้นะนี่ เดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตาเป็นไง มีสวนปอเทืองให้ถ่ายรูปด้วยนะข้างหลังนะ เอ๊ะกินลาเต้ได้แล้วร้านนี้
ได้เลยครับพี่วันนี้ลาเต้
มีขนมด้วยป่ะ
ขนมมีพี่
อะไรวะ
ขนมวันนี้มีคอฟเฟิล
คาเฟ่อะไรอ่ะ
คอฟเฟิลเป็นของ เจ้าดัง นี่เจ้านี้แหละ
เจ้าดังคาเฟ่
จะ คาเฟ่สามนัด
เอาลาเต้กับคาเฟ่
ได้ครับลาเต้คอฟเฟิลหนึ่งครับ ตามสบายครับพี่ มีหมอนนอนเล่นได้เลยนะพี่นะ ปึ๊บ แต่จริงๆถ้า มันเร็วเกินไปมันก็จะได้ flavor นำ
อ๋อเร็วก็เหมือนการเร่งน้ำ
ใช่ครับ ทางขอน
ได้
โอเค เป็นลาเต้
ต้องไปกินบนปางขอนเลย
ทาน ใช่ครับพี่นี่กินมันตึกใบหยกก็ได้พี่ถ้าเขาให้เอาขึ้นไป
โอเค ร้านกาแฟปิด5 ทุ่มอ่ะ
โอ้ที่นี่ก็ปิดเที่ยงคืนได้พี่ถ้าพี่มา
เลย
อย่างถ้าเทียบกันกับแก้วเมื่อกี้ ของแก้วนี้เบอร์บดผมจะบางกว่าแก้วนู้นหน่อย การมีกระจกก็คือแค่มองเส้นน้ำนั่นแหละครับ
แล้วก็มาคุมมือเรา
ใช่ถ้าบางทีเส้นใหญ่เกินไปแล้วก็หลีให้ช้าลงหน่อยแค่นี้
ยกไปนั่งข้างนอก